สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Ten Talk EP ที่ 10 EP ที่ 10 แล้วนะครับผมเดินทางมาจนถึง EP ที่ 10 แล้วซีซั่นแรกนะถือว่าเป็นซีซั่นแรกผมชอบทำอะไรแบบ 10 EP แล้วจบนะอันนี้ปิดซีซั่นแรกด้วยหนังไทยกันเลยตามปกนะครับเดี๋ยวมาย้อนดูประวัติหนังของค่ายโปรดของหลายๆคนนะโดยเฉพาะของผมเลยนะกับค่ายหนัง GTH นะครับขึ้นชื่อว่า GTH นะปล่อยตัวอย่างออกมาเมื่อไหร่ต้องดูทุกเรื่องแน่นอน ย้อนกลับไปดูนะครับ GTH เริ่มต้นมาตั้งแต่เมื่อปี 2546 คศก็คือปี 2003 นะ จนถึงปี 2015 แล้วเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงถ้าใครจำได้นะจากค่าย GTH แล้วก็มีการเปลี่ยนชื่อนู่นนั่นนี่แยกย้ายกัน 3 ค่ายดังค่าย G ค่าย T ค่าย H นะที่มารวมตัวกันแล้วก็แยกย้ายกันไปแต่ก็ยังทำหนังออกมานะหนังดีๆออกมาให้เราได้ดูกันอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ GTH ตอนนั้นนะ มีหนังทั้งหมด 41 เรื่องด้วยกันเดี๋ยววันนี้จะย้อนกลับไปดูเลยว่า 41 เรื่องทั้งหมดมีเรื่องอะไรกันบ้างแต่ละเรื่องสร้างรายได้ไปได้เท่าไหร่นะเดี๋ยวจะลองหาข้อมูลดูนะว่ามีข้อมูลอะไรบ้างอยู่บนอินเทอร์เน็ตน่าจะมีแหละเดี๋ยวไปเปิดดูพร้อมๆกันเลยตามไปดูกันครับกับประวัติหนัง GTH ปกติผมจะมีของสะสมใช่ไหมจะเป็น Marvel DC Star Wars จะมีมาตั้งโชว์ให้ดูนะแต่ของหนังไทยมันไม่ได้มีของเล่นผลิตออกมาเหมือนนะหนังฝรั่งใช่ไหม แต่ผมก็มีของสะสมนะของหนังไทยเนี่ยถ้าใครสังเกตได้ผมจะมีโปสเตอร์หนังอย่างตรงนี้เป็น Star Wars นะมี Avengers Marvel มี Justice League DC โปสเตอร์จากโรงหนัง ของหนังไทยผมก็มีนะครับนะอยู่ข้างหลังนี้เลย เป็นม้วนเลย อยากจะคลี่ออกมาให้ดูแต่เหนื่อยเหมือนกันมันเยอะมากปกติจะเอารูปมาแปะโปสเตอร์ให้ดูตรงนี้เดี๋ยวทำเหมือนเดิมนี่แหละแต่จะให้ดูว่าผมก็มีของสะสมนะหนังไทยเนี่ยแล้วส่วนใหญ่ก็คือของค่าย GTH หนังที่ผมชอบนะผมก็ไปเจอแล้วก็ซื้อเก็บเอาไว้แบบนี้นะครับ กะเอาไว้ว่าวันหนึ่งอาจจะไปเปิดร้านแล้วก็เอาไปติดทั้งผนังเป็นหนังเรื่องโปรดของผมที่ชอบดูอะไรแบบนี้เก็บเอาไว้ก่อนนะเผื่ออนาคต แต่เดี๋ยวจะกางให้ดูวันหนึ่งแล้วกันนะครับเป็นเรื่องแรกนะของ GTH ก็คือเรื่องนี้เลยกับ แฟนฉันนั่นเองออกมาเมื่อปี 2546 เรื่องแรกเลยปล่อยออกมา แล้วก็เป็นที่ฮือฮามากกับหนังเรื่องนี้นะครับ แฟนฉันนี่เลย 3 ตุลานะ รีบหาแฟนให้ได้ก่อน 3 ตุลา น่าจะฉายตอนวันที่ 3 ตุลาปี 2546 ตอนนั้นผมอยู่ที่อเมริกานะ แล้วก็ไม่ได้ดูที่โรง ช่วงไทม์ไลน์เนี่ย ตอนหนังค่าย GTH เนี่ยอยู่อเมริกาซะส่วนใหญ่เลย แล้วก็รอผมจะมีแผ่นเป็น VCD หนังเนี่ย ครบเกือบทุกเรื่องเลย แต่มันเก็บไว้อยู่ในลังแล้วตอนนี้ แล้วก็จะได้ดูตามหลังนะคนไทยที่ประเทศไทยนะ แล้วก็เป็นเรื่องที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะในบรรดาหนัง GTH ทั้งหมดนะครับ เพราะว่ามันเป็นยุคสมัย 80 90 สมัยผมกำลังโตเลย มันก็เลยผูกพันดูแล้วใช่เลยนะกับหนังเรื่องนี้ทุกอย่างดีมาก บทละครซาวด์แทร็กนะเชื่อว่าหลายๆคนก็ชอบกับหนังเรื่องนี้นะครับ แฟนฉัน มาคราวนี้เดี๋ยวจะไล่ไปดูเรื่อยๆนะครับ แฟนฉันคือเรื่องแรกปี 2546 รายได้อยู่ที่ 137.3 ล้านบาท โอ้โห เรื่องแรกก็ทะลุ100 ล้านเลยนะกับ GTH เปิดตัวแบบอลังการทำให้คนรู้จักค่าย GTH นะครับ เจ๋งมากๆ ข้อมูลทั้งหมดนี้ผมเอามาจากเว็บพันทิปนะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดนะ ก็คอมเมนต์มาแก้กัน หรือว่ายังไงก็ขออภัยด้วยละกันนะครับ ต่อไปเลยครับกับเรื่องที่ 2 ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องโปรดของผมเหมือนกันกับชัตเตอร์ กดติดวิญญาณนะฉายเมื่อปี 2547 1 ปีถัดมารายได้อยู่ที่ 107.1 ล้านบาท100 ล้านเหมือนกันเรื่องที่ 2 ชัตเตอร์เนี่ยผมจำได้เลย แล้วก็บอกว่าเนี่ยคือหนังผีนะหนังผีไทยนี่แหละ ที่ผมดูแล้วรู้สึกกลัวที่สุดเลยกับชัตเตอร์ ตอนนั้นดูที่อเมริกานี่แหละสั่งแผ่น VCD มาจำได้ว่าดูกับ roommate ตอนนั้นที่นู่น ดูเสร็จปุ๊บ เปิดไฟทั้งบ้านอาบน้ำนี่ยังเปิดประตูห้องน้ำเลย รู้สึกเมื่อยคอเหมือนใครมาขี่คอเลยตอนนั้น <laughs> น่ากลัวมากชัตเตอร์เจ๋งมาก แล้วก็เหมือนรู้สึกว่ามีฝรั่งมาซื้อบทซื้อลิขสิทธิ์เอาไปทำเป็นหนังเวอร์ชันฝรั่งเหมือนกันนะ แต่ผมไม่เคยดูนะเวอร์ชันไทยเนี่ยหนังไทยหนังผีไทยเนี่ยน่ากลัวที่สุดละนะครับ เรื่องที่ 3 ครับกับสายล่อฟ้านั่นเองนะครับ ปีเดียวกันกับชัตเตอร์เลย รายได้อยู่ที่ 75 ล้านบาทนะครับ พี่โหน่งชัชชัชชาชิงร้อยชิงล้านของเราเป็นพระเอก พี่เต๋าสมชายเป็นพระรองนะเรื่องนี้แต่ใครจำได้ก็ซาวด์แทร็กก็เจ๋งสายล่อฟ้าก็เพลงของพี่อัศนีวสันต์ใช่ไหมสายล่อฟ้า เนี่ยแล้วก็พี่โหน่งชอบไอพี่เต๋าก็ชอบร้องสายล่อฟ้า แต่พี่โหน่งจะร้องเป็นเพลงของพี่ปูแบล็คเฮดชอบไปร้องคาราโอเกะก็ดังเลยทั้งเพลงทั้งหนังสนุกมากกับสายล่อฟ้า เรื่องที่ 4 ครับกับเรื่องนี้แจ๋ว ออกมาปีเดียวกันเหมือนกันนะรายได้อยู่ที่ 60 ล้านบาทเท่านั้นครับกับเรื่องนี้ เบนซ์พรชิตานะครับผมเป็นคนใช้รับบสายลับอะไรพวกนี้เคยดูไปรอบเดียวอันนี้นะก็สนุกดีตลกดีนะง่ายๆสบายๆกับหนังเรื่องนี้เรื่องต่อมาครับกับเรื่องที่ 5 มหาลัยเหมืองแร่นะครับชื่อภาษาอังกฤษ The Tin Mine นะอันนี้ออกมาเมื่อปี 2548 รายได้ได้ไปแค่ 30 ล้านบาทเท่านั้น อันนี้จริงๆแล้วหนังดีดีนะดีเลยได้รางวัลเยอะแยะหนังมันออกเป็นหนังแบบหนัง art art หน่อยแหละคนมันก็เลยไม่ค่อยได้อินแบบว่าเหมือนอย่างอื่นเป็นเรื่องราวที่แบบเข้าใจง่ายตลกตลกอันนี้แต่หนังดีมากนะเป็นประวัติการทำเหมืองนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยใครยังไม่เคยดูลองไปหาดูนะมหาลัยเหมืองแร่ครับ เรื่องที่ 6 ครับกับเรื่องนี้วัยอลวน 4 ตั้มโอ Return อันนี้รายได้ 50 ล้านบาท อันเนี้ยผมไม่เคยดูยังงงเลยวัยอลวน 4 มันมีภาค 3 2 1 ด้วยเหรอไม่เคยดู 1 2 3 ด้วยหรือว่ายังไงหรือทำไมมัน 4 อะไรอย่างนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้เป็นหนึ่งเรื่องที่ไม่เคยดูของ GTH งงด้วยไม่เคยเห็นด้วยตอนนั้นนะครับ มีใครเคยดูลองคอมเมนต์บอกหน่อยว่าสนุกไหมจะได้ไปหาดู เรื่องที่ 7 ครับกับเรื่องนี้เพื่อนสนิท รายได้ได้ไปทั้งหมด 80 ล้านบาทนะครับออกมาเมื่อปีเดียวกันกับทินไมล์เลย 2548เพื่อนสนิทนี้ก็ดังเลยเปิดตัวซันนี่เรื่องแรกเลยตอนนั้นนะในไข่นุ้ย <laughs> แล้วก็มีโอปอตอนนั้นใช่ไหมออกมาเปิดตัวนะนักแสดงหลายคนก็ดังจากเรื่องนี้เดินแล้วก็เนื้อเรื่องดีมากผมก็ดูหลายรอบมากกับเพื่อนสนิทนะชอบเหมือนกันเรื่องนี้ เรื่องที่ 8 ครับออกมาปี 2549 แล้วกับเรื่องนี้เด็กหอ รายได้ทำไปทั้งหมด 50 ล้านบาทครับเรื่องนี้ก็เป็นคนที่เล่นแฟนฉันนั่นแหละ ชื่ออะไรนะตอนนี้แนทใช่ไหม ตอนนั้นก็ยังเด็กอยู่นะยังไม่ได้โตแล้วก็มาเป็นหนังผีเรื่องนี้ก็ดูไปรอบเดียวนะก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันแต่สู้ชัตเตอร์ไม่ได้ เรื่องต่อมาเรื่องที่ 9 ครับปีเดียวกันกับแก๊งชะนีกับอีแอบ <laughs> รายได้ได้ไปทั้งหมด 49 ล้านบาทนะอันนี้ก็เป็นพวกแก๊งนักข่าวนะตอนนั้นผมก็ดูไปรอบหนึ่งก็สนุกสนุกง่ายๆสไตล์สบายๆหนังไทยแหละนะครับต่อมาครับกับเรื่องที่ 10 โกยเถอะโยม <laughs> ทำรายได้ไปทั้งหมด 70 ล้านบาทนะครับนะโกยเถอะโยมหนังผีเกี่ยวกับพระนะ บ้านเราฮิตมากสไตล์เนี่ยตั้งแต่ยุคที่เป็นแบบผีปอบอะไรอย่างเงี้ยนะมีพระมีผีแล้วก็เป็นตลกเข้ามานะขายได้ยังไงคนก็ไปดูนะทำออกมาเท่าไหร่ และเป็น GTH ทำด้วยก็สนุกขึ้นมาอีกรูปแบบหนึ่ง เรื่องที่ 11 ครับกับ Season Change เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ชื่อภาษาไทยแอบเรียกยาก ปกติก็จะเรียกแต่ Season Change นี่แหละนะครับทำรายได้ไปได้ทั้งหมด 71.8 ล้านบาทนะเยอะเหมือนกันเรื่องนี้ แล้วก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบดูน่าจะเป็น 10 รอบเหมือนกัน เพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องดนตรีนะผมชอบเรื่องดนตรีตอนนั้น มันเป็นเหมือนเปิดตัวมหาลัยที่ไปแล้วแบบเฮ้ยเดี๋ยวนี้มีคณะสามารถไปเรียนดนตรีได้ด้วยนะก็ว้าวมากแล้วก็สนุกตลก เจ๋งมากเรื่องนี้นะเชื่อว่าหลายๆคนเคยได้ดูอยู่แล้วกับ Season Change เรื่องที่ 12 ครับกับเรื่องนี้เลย หมากเตะ Return เรื่องนี้ทำรายได้ไปได้แค่ 10 ล้านบาท ผมไม่เคยดูนี่เป็นเรื่องที่ 2 นะ แล้วก็เป็น 2 เรื่องทั้งหมดจาก 41 เรื่องที่ผมไม่เคยดูนะเรื่องนี้วัยอลวน 4 กับหมากเตะ Return อันนี้ไม่เคยเห็นเลยว่าเป็นหนังของ GTH โฆษณาไม่ถึงที่ตอนอยู่อเมริกาด้วยมั้ง <laughs> ไม่มีแผ่นไม่เคยดูเลย น่าจะเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลอะไรยังไงเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกัน มีใครเคยดูคอมเมนต์บอกหน่อยว่าสนุกไหมครับ เดี๋ยวจะได้ลองไปหาดูนะ กับหมากเตะ Return เรื่องที่ 13 ครับ กับเก๋าเก๋า The Impossible นะครับเฮียโจของเราโจอี้บอยเป็นพระเอกหนังเรื่องนี้ทำรายได้ไปได้ทั้งหมด 35 ล้านบาท สนุกมากเหมือนกันเรื่องนี้นะ มีการย้อนเวลากลับไปในอดีต แล้วก็เป็นวง The Impossible และเฮียโจก็เอาเพลงมาเรียบเรียงใหม่สนุกดี ดวงใจยังรักเธอจึงจึงนะ สนุกมากเรื่องนี้ใช้ได้เลยกับ The Impossible เกาเกา เรื่องที่ 14 ครับปี 2550 และเดินทางมา 4 ปีแล้วใช่ไหมกับ GTH กับเรื่องนี้เลย Final Score 365 วันตามติดชีวิตเด็ก N ทำรายได้ไปทั้งหมด 25 ล้านบาทนะ อันนี้ผมดูไปรอบหนึ่งตอนนั้นจำเรื่องราวไม่ค่อยได้แล้ว แต่ก็แอบจำได้ว่ามันก็แอบเครียดๆหน่อยนะ เด็กกำลัง entrance อะไรอย่างเงี้ยมีหักมุมมีอะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้แล้วตอนนั้นลองไปหาดูกันอีกสักรอบหนึ่งกับ Final Score เรื่องที่ 15 ครับผมกับเรื่องนี้ แฝด พี่มาชานะของเราทำรายได้ไปทั้งหมด 12.18 ล้านบาทนะครับ น่ากลัวเหมือนกันจำได้เรื่องนี้เลยแฝดนะเป็นหนังผีสยองขวัญนะครับใครชอบก็ลองไปหาดูกันต่อมาครับกับเรื่องที่16แล้วกับตัดสู้ฟุตตุ๊ดสู้ฟัดนะครับผมทำรายได้ไปถึง 67.03 ล้านบาท นะพี่จาตุรงค์อ่ะลุงลงของเราเนี่ยตั้งแต่โกยทโยมานะคนก็นิยมฮิตดูอะไรประมาณนี้แล้วก็เริ่มมีเนี่ยเป็นตัดสู้ฟุตโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ยออกมาเป็นหนังเกี่ยวกับสาวประเภท2นู่นนั่นนี่ออกมาเป็นหนังตลกอ่ะฮาขำนะแล้วมีออกมาอีกหลายเรื่องเลยประมาณนี้แนวนี้นะครับเรื่องที่17กันต่อเลยครับกับเรื่องนี้สายลับจับบ้านเล็ก เรื่องนี้ 67.03 ล้านบาทนะครับทำรายได้ไปนะซันนี่อีกแล้วแล้วก็มีน้องพีคใช่ไหมตอนนั้นออกมาโอปอแล้วก็ไอ้แจ็คแฟนฉันนะสนุกฮะขำมากเรื่องนี้บ้านจับเมียน้อยนู่นนั่นนี่ดูหลายรอบเหมือนกันใช้ได้เลยกับสายลับจับบ้านเล็กเรื่องที่18ครับหนังผีอีกแล้วนะกับบอดี้ศพ19ครับทำรายได้ไป30ล้านบาทนะหนังผีหนังสยองขวัญบ้านเราชอบอยู่แล้วเรื่องนี้ได้เป้อารักษ์มาเป็นพระเอกนะจำกันได้ไหมกราฟิกโอ้ใช้ได้อยู่นะสยองดีกับบอดี้ศพ19เรื่องต่อมาครับกับเรื่องที่19นะครับปี2551แล้วกับเรื่องนี้กอด เรื่องนี้กอดนะครับทำรายได้ไปได้แค่10ล้านบาทเท่านั้นนะหนังโรแมนติกน่ารักน่ารักอันนี้นะครับใครจำกันได้ไหมว่ากอดเรื่องราวเป็นยังไงจำไม่ได้ลองไปหาดูกันอีกทีกับกอด เรื่องที่20ครับผมกับเรื่องนี้เลยปิดเทอมใหญ่หัวใจวาวุ่นทำรายได้ไปได้ถึง80ล้านบาทนะครับเรื่องนี้ผมก็ดูหลายรอบชอบมากๆนะสนุกมากนะเป็นเรื่องราวของวัยรุ่นในมหาวิทยาลัยนะปิดเทอมนู้นนั่นนี่เจ๋งดีเป็นเรื่องราวของเพื่อนแล้วก็นะเชื่อว่าช็อตนี้หลายๆคนถ้าดูก็จะอิจฉานักแสดงที่มีฉากหนึ่งนะไปพังงานฟูลมูนขึ้นรถไฟไปแล้วก็ได้เจอกับนางเอกนะขวัญใจเด็กหนุ่มไทยหลายๆคนนะกับนางเอก AVROE นั่นเองนะครับนะทุกคนก็อิจฉามากอยากเป็นคนนั้นอยากเจอ ROE ถ้าใครจำได้กับปิดเทอมใหญ่หัวใจวาวุ่นเรื่องต่อมาเรื่องที่21นะครับในปีเดียวกันกับเรื่องนี้ สี่แพร่งนะครับสี่แพร่งทำรายได้ไปได้ถึง85ล้านบาทนะครับดีมากเลยเป็นเรื่องสั้นเกี่ยวกับเรื่องสยองขวัญเรื่องผีๆนี่แหละแล้วก็เอามารวมกันทำออกมาเป็นหนังนะน่ากลัวทุกช็อตทุกตอนทุกเรื่องเลยนะกับสี่แพร่ง เรื่องที่ 22 ครับในปีเดียวกันเลยกับเรื่องนี้รักสามเศร้าทำรายได้ไปได้ถึง 60 ล้านบาทนะครับ พระเอกของเราก็คือเป้อารักษ์มีก้อยรัชวิน และก็นางเอกอีกคนหนึ่งจำไม่ได้แล้วว่าใครอ่ะนะก็สนุกดีหนังสไตล์รักๆ in love ขายได้เหมือนกัน GTH ก็ชอบทำแบบนี้ ต่อมากับเรื่องที่ 23 ครับกับเรื่องนี้โปรแกรมหน้าวิญญาณอาฆาตหนังผีอีกแล้วนะครับทำรายได้ไปได้ถึง 50 ล้านบาทนะครับ พระเอกก็คือเต๋อนะแล้วก็มีนี่เลยนะมาเป็นนางเอก ชื่ออะไรอ่ะ นักร้องเก่าพันช์ มีพันช์มาเป็นนางเอก แล้วก็เรื่องนี้มันแอบน่ากลัวตรงที่ว่ามันมีเรื่องราวของผีอยู่ในโรงหนัง แล้วถ้าเกิดเข้าไปดูในโรงเนี่ยมันจะรู้สึกสยองขวัญกว่า แต่ผมตอนนั้นดูเป็น VCD และอยู่ที่นู่นไม่ได้ดูในโรงนะ คนที่เคยดูในโรงน่าจะได้ feel ดีเหมือนกันนะครับ ดูเรื่องนี้ ต่อมาครับกับปี 2552 นะครับ เรื่องที่ 24 ความจำสั้นแต่รักฉันยาวนะครับทำรายได้ไปได้ถึง 49 ล้านบาทเลย เรื่องนี้ก็น่ารักมากนะ เป็นเรื่องราวของคุณลุงคุณป้านะครับ ความจำเสื่อมนะ แล้วก็ช่วยกันนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย น่ารักดีเรื่องนี้ ต่อมากับเรื่องที่ 25 ครับหนีตามกาลิเลโอ นะเรื่องนี้ผมก็ชอบครับ เสียดายนะทำรายได้แค่ 30 ล้านบาทเท่านั้นเอง มีพี่เรของเราเรแมคโดนัลล์เป็นพระเอกนะไปถ่ายกันถึงเมืองนอกน่ารักมากนะแล้วก็มีนี่เลยน้องเต้ยน้องเต้ยน่ารักน้องเต้ยน้องเต้ยนี่เลยน้องเต้ยน่ารักมาก มีการจำได้ไหมไปถือป้ายอยู่กลางถนนเมืองนอกเหมือนเป็นภาษาไทย แล้วก็คนไทยที่เดินไปเดินมาเท่านั้นที่อ่านและจะรู้เรื่องแล้วก็ยิ้มอะอะไรสักอย่างหนึ่งน่ารักดีมากเป็นเรื่องราวของเพื่อนแล้วก็ความรักเข้ามาสนุกดีผมดูหลายรอบเหมือนกันกับกาลิเลโอต่อมาเรื่องที่ 26 แล้วนะครับกับเรื่องนี้ 5 แพร่งมี 4 แพร่งแล้วก็มี 5 แพร่งนะ 4 แพร่งประสบความสำเร็จจัด 5 แพร่งกันต่อมานะพวกผู้กำกับนะพอรู้อยู่แล้วว่าหนังแนวนี้ขายได้แน่นอนคนไทยชอบก็สนุกเหมือนกันน่ากลัวเหมือนกันนะ 5 แพร่งทำรายได้ไปทั้งหมด 113.5 ล้านบาททะลุ100 ล้านนะครับหนังผีว้าวสุดยอดมากเลยกับ 5 แพร่ง ต่อมาครับกับเรื่องที่ 27 รถไฟฟ้ามาหานะเธอ เรื่องนี้ผมก็ชอบและผมก็ใช้รถไฟฟ้าอยู่ปัจจุบันนี้ เวลาขึ้นรถไปก็แอบมองเหมือนกันว่าอยากเจอเหมยลี่บนรถไฟฟ้าบ้างนะ <laughs> สุดยอดพี่เคนธีรเดชกับคริสหอวังเรื่องนี้น่ารักมากทำรายได้ไปถึง 145 ล้านจุด82นะ 145.82 145 ล้านสุดยอดนะเรื่องนี้สนุกดีนะมุมเก๋มากเจ๋งมากอ่ะน่ารักเรื่องนี้ ต่อมาในปี 2553 แล้วนะครับกับเรื่องที่ 28 กับบ้านฉันตลกไว้ก่อนพ่อสอนไว้ เรื่องนี้ทำรายได้ไป 42 ล้านบาทนะครับลุงลงมาอีกแล้วนะจตุรงค์แล้วก็มีนางเอกนะขวัญใจผมเหมือนกันพอล่าเทเลอร์นะน่ารักมากนะครับนะแล้วก็มีเด็กๆเป็นครอบครัวเล่นตลกนะเอาชีวิตของนะคณะตลกเอามาใส่ในเรื่องนี้ก็สนุกดีมุกตลกเยอะมากกับเรื่องนี้ต่อมาครับกับเรื่องที่ 29 ในปีเดียวกันกับเรื่องนี้เลย กวนมึนโฮ เรื่องนี้ดังมากหลายๆคนได้ดูแน่นอนนะกับเต๋อแล้วก็หนูนานะทำรายได้ไปได้ถึง 125 ล้านบาทไปถ่ายกันถึงที่เกาหลีคิดมุกได้ไงนี้เจ๋งมากแล้วก็ซาวด์แทร็กนะยินดีที่ไม่รู้จักนะคนเราไม่ต้องรู้จักชื่อกันนู่นนั่นนี่แต่ดันตกหลุมรักกันนะเจ๋งมากเรื่องนี้มุกดีมากเนื้อเรื่องดีมากนะสนุกมากๆกับกวนมึนโฮ ต่อมาครับกับเรื่องที่ 30 กับเรื่องนี้เลยกระดึบ กระดึบก็ลุงลงอีกแล้วเป็นหนังตลกแต่มีไอตัวดึบดึบวิทยาศาสตร์อันนี้ออกมาก็ตลกใช้ได้สนุกดีหนังไทยสบายๆทำรายได้ไปได้แค่ 14 ล้านบาทเท่านั้นกับกระดึบต่อมาครับในปี 2554 กับเรื่องที่ 31 เรื่องนี้ศักดิ์สิทธิ์ห่วยขั้นเทพ เรื่องนี้สนุกเหมือนกันดูไปหลายรอบเลยนะครับมีก้าวมีพีทเล่นเป็นวงดนตรีเพื่อนกันนะเรื่องนี้ผมก็อินเหมือนกันเพราะว่าเหมือนตอนสมัยเรียนมัธยมผมก็ตั้งวงดนตรีเล่นกับเพื่อนก็ประมาณนี้แหละสนุกเลยทำรายได้ไปได้ถึง 80 ล้านบาทเลยกับเรื่องนี้ศักดิ์ศรี ต่อมากับเรื่องที่ 32 ครับลัดดาแลนด์นะลัดดาแลนด์พี่ก้องของเรานะกับพี่ป๊อกครอบครัว หมู่บ้านลัดดาแลนด์สยองขวัญบ้านแล้วก็มีคนงานแม่บ้านพม่าอะไรชื่ออะไรอะมะขินอะไรป่ะที่อยู่ในตู้เย็นน่ะ น่ากลัวใช้ได้เลยแล้วเหมือนเขาบอกว่ามาจากเรื่องจริงด้วยไหมถ้าจำไม่ผิดนะเรื่องนี้ทำรายได้ทะลุไป100 ล้านเหมือนกันครับได้ไปถึง117 ล้านบาทกับลัดดาแลนด์ และต่อมาครับกับเรื่องที่ 33 ครับกับเรื่องนี้ Top Secret วัยรุ่นพันล้าน ชีวิตประวัติของท็อป เท่าแก่น้อยสาหร่ายเท่าแก่น้อยนั่นเองอันนี้ผมก็ชอบดูหลายรอบนะชีวิตของท็อปมันดีสนุกดีลุยมากันแบบโอ้โหสู้ชีวิตมากจนทุกวันนี้ประสบความสำเร็จนะดูบางทีเพื่อให้ได้ inspiration จะได้สู้เหมือนท็อปเขานะทำรายได้ไปได้ถึง38 ล้านบาทนะวัยรุ่นพันล้านได้38 ล้านบาทเอง และต่อมาครับในปี 2555 นะครับ กับเรื่องที่ 34 เรื่องนี้ ATM เออรักเออเรอเรื่องนี้ผมก็ดูหลายรอบเหมือนกันนะเต๋อเล่นก็ดีสนุกมากเรื่องนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่เขาเอามานะทำก็คือพนักงานในบริษัทห้ามรักกันห้ามเป็นแฟนกันแล้วก็แอบคบกันนู่นนั่นนี่นะตลกเลยดูหลายรอบมากกับเออรักเออเรอต่อมาครับกับเรื่องที่ 35 รัก 7 ปีดี 7 หนนะครับเรื่องนี้ก็น่ารักเป็นเรื่องสั้นๆไม่สั้นหรอกเรื่องยาวแล้วก็มารวมมีการ connect กันใช่ไหมกับคู่รักหลายๆคู่นะในเรื่องก็น่ารักน่ารักสไตล์นะ romantic comedy นะคนไทยชอบทำรายได้ไปได้ถึง 67.56 ล้านบาทนะครับแล้วก็เหมือนเป็นเรื่องแรกที่ได้นิชคุณกลับมาเล่นหนังไทยอะไรประมาณนี้ด้วยหรือเปล่านะมีนิชคุณคนก็เลยไปดูเยอะด้วยเรื่องนี้นะครับน่ารักดี ต่อมาครับกับเรื่องที่ 35 เรื่องนี้เลยครับเขาดาว เขาดาวอันนี้สนุกนะเจ๋งเลยไปถ่ายที่นิวยอร์กนะถ้าเกิดจำไม่ผิดแล้วก็จะมีนักแสดงคนหนึ่งที่เปิดตัวออกมาผมจำชื่อพี่เขาไม่ได้แล้ว ทุกวันนี้เล่นหนังหลายเรื่องเลยที่หน้าเป็นฝรั่งผมยาวๆมานะแล้วก็เล่นหนังเรื่องนี้ตอนแรกผมดูผมก็ตกใจกับฉากนี้เหมือนกันที่ตอนแรกพูดภาษาอังกฤษมาตลอดแล้วพอตอนท้ายๆเขาก็พูดภาษาไทยฮึบขึ้นมาก็ตกใจเฮ้ยอ้าวพี่แกเป็นคนไทยเหรอเนี่ยพูดไทยได้เจ๋งมากอันนั้นพลิกหนังอารมณ์เหมือนหนังฝรั่งเลยเขาดาวสนุกดีครับเขาดาวก็ทำรายได้ไปได้ทั้งหมด26ล้านบาทนะครับและต่อมาในปี 2556 10 ปี GTH แล้วหนังเรื่องที่ 36 10 ปีนะ36 เรื่องแล้วนะครับกับเรื่องนี้พี่มากพระโขนงนั่นเองนะได้มาริโอมาเล่นแล้วก็ใหม่ดาวิกาใช่ไหม สุดยอดของความตลกของความพลิกจากแม่นาคพระโขนงกลายเป็นพี่มากพระโขนง ไม่รู้จะแบบพูดยังไงแล้วกับหนังเรื่องนี้คือโคตรตลกไม่รู้จะตลกแบบ ดูอะไรดูกี่รอบแบบมุกเดิมได้ดูอีกทีก็ตลกอ่ะมันทั้งเรื่องเลยจำได้ไหมสนุกมาก เขาบอกว่าทำรายได้ไปได้ทั้งหมด 559.59 ล้านบาท แต่มีการพิมพ์บอกว่า 1,000 ล้านบาททั่วประเทศงงนะอันนี้ทำไมอยู่ดีๆบอกพันล้านทั่วประเทศวงเล็บ แล้ววันอื่นมันไม่ใช่ทั่วประเทศหรอที่บอกผมมาเฮ้ยอันนี้แอบงงเหมือนกันก็อย่างที่บอกถ้าข้อมูลมีอะไรผิดพลาดหรือใครมีข้อมูลอะไรที่แน่นอนคอมเมนต์คุยกันได้แบ่งปันความรู้กันนะครับแต่จำได้เคยได้ยินคร่าวๆว่าเรื่องนี้ได้เป็นพันล้านนี่คือเรื่องที่เรียกว่าประสบความสำเร็จแล้วรายได้เยอะที่สุดของ GTH กับพี่มากพระโขนง ต่อมากับเรื่องที่37ปี 2557 นะครับ กับเรื่องนี้เลย คิดถึงวิทยานะครับ ได้พลอยเชอร์มานแล้วก็บี้สุกฤษฎิ์มาคู่กัน แล้วก็เหมือนเป็นการเล่นหนังใหญ่ของคู่นี้ครั้งแรกด้วยอะไรแบบนี้ก็โรแมนติกคอมเมดี้น่ารักน่ารักทำรายได้ 100.7 ล้านบาท ทะลุ100 ล้านเหมือนกันนะครับกับเรื่องนี้ ต่อมาครับเรื่องที่ 38 นะครับกับเรื่องนี้เลย ฝากไว้ในกายเธอนะเรื่องนี้สไปร์ไม่ใช่สิ9มี 9 มีต่อมีมาร์ชเนี่ยรายได้ได้ทั้งหมด 66.9 ล้านบาท เป็นหนังผีเพื่อนกันสยองขวัญก็น่ากลัวระดับหนึ่งแต่ไม่น่ากลัวมากเท่าไหร่นะสำหรับผม ต่อมาครับกับเรื่องที่ 39 ครับกับเรื่องนี้เลย I Fine Thank you Love you จำได้ไหมสนุกแล้วก็ตลกมากซันนี่กับไอซ์นะเอามุกภาษาอังกฤษมาคุยกันมาสอนกันมาเล่นกัน โคตรตลก แล้วก็ทำรายได้นะ ไปได้ถึง 326.1 ล้านบาท เจ๋งมาก ๆ ครับกับเรื่องนี้ดูหลายรอบเหมือนกันเลยนะ ดูอีกทีก็ขำเหมือนเดิม I fine thank you love you และต่อมาในปี 2558 ครับกับเรื่องที่ 40 Freelance นะซันนี่กับใหม่นะครับ เรื่องนี้กับคุณหมอกับนะ graphic designer ทำแต่งานไม่หลับไม่นอนจนป่วย เรื่องนี้ก็สอนให้เรารู้จักอะไรหลายอย่างดีเหมือนกันครับกับเรื่องนี้ทำรายได้ไปได้ถึง 86.7 ล้านบาทกับ Freelance และสุดท้ายครับกับเรื่องที่ 41 ของ GTH เรื่องนี้เลย เมไหนไฟแรงเฟร่อ <laughs> สนุกมากเรื่องนี้ปันปันใช่ไหมแล้วก็มี ต่อ แล้วก็แบงค์ เนี่ยดูรูปแล้วนึกชื่อแล้วหน้านักแสดง GTH เนี่ยตอนนี้เป็นนาดาวบางกอก พวกนักแสดงฮอร์โมน ถ้าเป็นซีรีส์มาเนี่ยโตกันขึ้นมา เราก็ดูพวกเขาพัฒนานะแสดงกันขึ้นมาเรื่อยๆ หน้าบางทีคล้ายๆกันลืมชื่อแล้วเหมือนกันนะ แต่เรื่องนี้เมไหนไฟแรงเฟร่อกับเรื่องสุดท้ายของ GTH ก็ปิดตัวได้อย่างสวยงาม แล้วก็สนุกมากๆกับเรื่องนี้จำได้เลยดีมากนะเมไหน 74.12 นะล้านบาทรายได้ได้ไปเรื่องนี้โกยกันไปเรื่องสุดท้าย เอาละครับก็ครบจบไปแล้วนะครับ 41 เรื่องประวัติหนังของค่าย GTH นะครับ ตอนนี้เขาก็เปลี่ยนชื่อเป็นเหมือน GDH นะก็ยังทำหนังดีๆออกมาให้เราได้ดูก็ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆเลยนะ ส่วน 41 เรื่องนี้ก็เก็บเอาไว้เป็นตำนานหนังไทยเหมือนกันนะ ในยุคตั้งแต่ปี 2000 ต้นๆมานะครับ หนังไทยจริง ๆ แล้วมีดีเยอะมากตั้งแต่ยุค 80 90 อะไรมีอีกหลายเรื่องเลยที่ผมชอบไปนะ ก็เดี๋ยวไว้รอดู Ten Talk นะครับ เดี๋ยวจะคิดคอนเทนต์ขึ้นมาต่อไปเรื่อย ๆ ว่าเดี๋ยวซีซั่นต่อไปของ Ten Talk จะเป็นอะไรตอนนี้ก็ครบจบแล้วนะทำประวัติหนังกันมาให้ดูตั้งแต่ Marvel DC Star Wars Pixar Disney หนังฮ่องกงจนมาจบที่หนังไทยนะค่ายโปรดของพวกเรากัน ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคอนเทนต์นี้กันมากับ Ten Talk ถ้าใครชอบก็ช่วยกันแชร์ไปทิ้งคอมเมนต์กันไหมว่าอยากให้ทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรอีก แล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะทำมาให้ดูกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ได้เลย ไม่หนีไปไหนครับ ยังอยู่ที่นี่แน่นอนกับ DJ Ten Smith Channel แล้วเจอกันครับทุกคน Peace.